คุณเป็นคนหนึ่งไหม ที่คิดเรื่องกับการเงินเป็นเรื่องอะไรที่ว่าไม่ดี ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ ครูดัชชี่สำเร็จที่บ้านสำคัญที่สุดมาแล้วค่ะ เพราะว่าทุกคนบนโลกใบนี้ ก็จะต้องชอบพูดกัน หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือครูดัชชี่เนี่ยค่ะ ที่ว่าเงินหายาก แล้วก็คนรวยนะคะ จะอคติว่าคนรวย เป็นคนที่นิสัยไม่ดี เราเข้าใจแบบผิดๆ รู้ไหมคะ อันนั้นคือเราปฏิเสธการเงิน แล้วเราก็มองเงินในแบบผิดๆ มันเลยทำให้ชีวิตของเราไม่ไม่กับการเงินติดติดขัดขัด แล้วก็ให้เรามีเงินใช้แบบขาดมือไม่เต็มที่ วันนี้ครูดัชชี่ก็ได้มาปลดบล็อกชีวิตของเราเองแล้ว ก็ไม่ได้เหมือนว่ามีอิสระทางด้านการเงิน ถ้าเพื่อนๆท่านใดคิดกับการเงินไม่ดีอยู่นะคะ จงคิดแล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการเงินนะคะ จงขอบคุณเขา แล้วสิ่งดีๆก็จะมาหาคุณแบบง่ายๆสบาย